เจ๊มอสผมไม่อยากแข่งกับเจ๊มอสแล้วอะ
เอาทำไมอ่ะ
เจ๊มอสแข่งกันไปผมแข่งอะไรก็แพ้หมดเลยอะช่วยฝึกวิชาให้ผมหน่อยได้ไหม
ไหวเหรอ
หนักแค่ไหนก็เชียวอะมา
มันยิ่งกับบุกน้ำลุยไฟนะไฟจะแข็งแกร่งแบบนี้ได้นะ
โอ้ขนาดนั้นเลยอะเอาซะหน่อยเถอะมา
อย่ามาร้องขอชีวิตที่หลังไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรได้หมดทุกอย่าง
ถ้าอยากแข็งแกร่งอ่ะเจ๊ฝึกให้
มาเลยผมอยากแข็งแกร่งจริง
ๆเตรียมใจไว้
มาเลย
ไป ท่าแรก
คือ
สเปียร์แม่ตานี
อะไรสเปียร์ตานี
สเปียร์ต้นกล้วยไง
ทำยังไงอ่ะ
พุ่งใส่ไง
ทำให้ดูหน่อยสิ
ความแข็งแกร่ง
จัดไป
ดู ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ต้นนี้
โอ้ย
อย่าอ่อนแอลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไปด่านต่อไป ด่านที่สอง ฝึกความเจ็บปวด
ฮะฝึกยังไงอะ ฮะอาจารย์ โอ้ย อาจารย์
ไปด่านต่อไป สภาพอ่อนอย่างนี้จะมาให้อ่อน กลับไปฝึกมาใหม่ไป